First blood! My resolve is Ultimate! An ally has been defeated. You have defeated an enemy! An ally has been defeated. Double kill! Legendary!
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Boo Boo Channel อีกครั้งนะครับ วันนี้ก็จะมาสอนวิธีการเล่นลิงนะครับในการฟาร์มป่านะครับ เป็นตัวละครที่จริงๆแล้วก็ไม่ค่อยแนะนำให้เล่นสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ามันเป็นตัวละครที่อาศัยดวงซะมากกว่านะครับ ถ้าลิงเนี่ยตีไม่ติดคีย์นะครับ มันก็จะโคตรกาก เรียกได้ว่ากาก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 มากๆเลยนะครับ แล้วก็ตัวมันเนี่ยต้นเกมเนี่ยตีติดคริค่อนข้างยากนะครับ ด้วย passive ที่มันได้มาติดตัวนะครับ เริ่มเกมมันมีโอกาสตีติดคีเพิ่มขึ้นจากปกตินะครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เองนะครับ ซึ่งโอกาสติดคีสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในช่วงต้นเกมเนี่ย มันออกค่อนข้างยากนะครับ ตีร้อยทีมีโอกาสติดคีแค่ สิบห้า ครั้งนะครับ มัน เรียกได้ว่ายากมากๆเลยนะครับ แต่ว่าถ้าจังหวะไหนติดติดคีอย่างจังหวะเมื่อกี้นะครับ ฝั่งตรงข้ามเนี่ยก็จะโคตรเจ็บแล้ว ตูเลนเนี่ยโดนคีไปต้นเกมนะครับ นาทีแรกเนี่ยโดนไป พันห้าร้อย เนี่ยเรียกได้ว่าเลือดหายไปเกือบครึ่งหลอดเลยนะครับ ก็อาจจะช็อกไปนะครับในช่วงต้นเกมเนาะ แต่ก็ไม่ค่อยแนะนำให้หยิบมาเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ามันเป็นตัวที่อาศัยดวงซะมากกว่านะครับ ในส่วนของ skill ที่หนึ่งนะครับ skill ที่หนึ่งเนี่ยของเจ้าตัวลิงนะครับ มันเป็นการหายตัวนะครับ มันจะหายตัวเป็นระยะเวลาประมาณ หนึ่งถึงสอง วินะครับ แล้วก็วิ่งเร็วขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นเวลา หนึ่ง วินะครับ ทำให้ตัวลิงเนี่ยสามารถหายตัวหรือว่าเข้าไปล้วงฝั่งตรงข้ามนะครับ อาศัยในช่วง skill นี้นะครับ ทำให้ลิงเนี่ย เข้าไปล้วงฝั่งตรงข้ามได้ง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็อ๋อ passive อีกอย่างหนึ่งที่ผมลืมอธิบายไปนะครับ ของเจ้าตัวลิงเนี่ย หลังจากที่ลิงใช้ skill นะครับ การโจมตีปกติครั้งถัดไปเนี่ย จะเป็นการกระโดดโจมตีระยะค่อนข้างไกลนะครับ แล้วก็สร้างความเสียหายเพิ่มขึ้นนะครับ สามร้อยหกสิบ นะครับ หน่วยกายภาพนะครับ แล้วก็บวกอีก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของพลัง เอ ดี นะครับ มาดูกันที่ skill ที่สองกันบ้างดีกว่านะครับ skill ที่สองของเจ้าตัวลิงเนี่ยมันเป็นการกระโดดไปข้างหน้านะครับ เพื่อนๆสังเกตได้เนาะเมื่อกี้เนี่ยเรากระโดดไปในทิศทางที่กำหนดนะครับ แล้วก็กดโจมตีปกตินะครับ ก็จะเข้ากับ passive ที่หลังจากใช้ skill เจ้าตัวลิงเนี่ยโจมตี ไกลขึ้นนะครับ แล้วก็แรงขึ้นนะครับ ถ้ายิ่งติดคริอีกนะครับ มันก็จะแรงขึ้นไปอีกนะครับ เห็นไหมครับ ตัวลิงเนี่ยถ้าตีไม่ติดคริเนี่ยมันจะฟาร์มค่อนข้างช้ามากๆเลยนะครับ มันเป็นตัวที่ไม่ค่อยแนะนำให้หยิบมาเล่นนะครับ ในส่วนของ skill ที่สามนะครับ skill ที่สามเนี่ยเป็น skill การระเบิดหรือว่ากดทีนึงเนี่ยมันจะสร้างความเสียหายแล้วก็ stun ศัตรูที่อยู่รอบๆนะครับ ทำให้ลิงเนี่ยสามารถสร้างจังหวะแล้วก็กดโจมตีปกติเพื่อเข้ากับ combo ได้นะครับแล้วก็พอเรากด skill ที่สามหรือ skill ultimate เสร็จเนี่ยระยะเวลาภายในห้าวินะครับหลังจากนั้นนะครับเจ้าตัวลิงเนี่ยสามารถกดซ้ำอีกครั้งเพื่อหายตัวแล้วก็วิ่งเร็วขึ้นได้นะครับเป็น mechanic ที่เพิ่มมาอีกอย่างนะครับใน patch ก่อนหน้านี้นะครับทำให้ตัวมันเนี่ยสามารถเข้าออก fight ได้ง่ายมากขึ้นนะครับจากเมื่อก่อนเนี่ยมันมีแค่ skill หนึ่งใช่ไหมครับที่สามารถหายตัวได้นะตอนนี้ก็มี skill ที่สามถ้าเรากดใช้ skill ที่สามเสร็จตัวลิงเนี่ยสามารถหายตัวหรือว่าเข้าออก fight ได้ง่ายมากขึ้นนะครับ หลักการเล่นลิงก็ง่ายๆนะครับฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับเป็นตัวที่ ต้องการของคริประมาณสองชิ้นนะครับเราออกมาเป็นเจ้าตัวดาบคริคลิปสันติกับ Slick Sting นะครับเพื่อให้ตัวลิงเนี่ยตีติดครินะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยเพื่อนๆจะสังเกตได้นะครับว่าลิงเนี่ย คนอื่นเขาอาจจะออกมาเป็นเจ้าตัวดาบไอ้เจ้าตัวมือคริก่อนนะครับ สามสี่ อันนะครับเพื่อให้ลิงเนี่ยมีโอกาสตีติดคริค่อนข้างเยอะนะครับแต่ว่า ก็ในเกมนี้นะครับเราออกมาเป็นเจ้าตัว ของฟาร์มครึ่งชิ้นก่อนนะครับเรายังไม่ออกมาเป็นเจ้าตัว Soul Reaver ชิ้นเต็มนะครับแล้วก็ออกมาเป็น บูทกันเวทนะครับอันต่อมานะครับและส่วนชิ้นต่อมานะครับเรายังไม่ออกเป็นของฟาร์มอันเต็มใช่ไหมครับเราจะออกมาเป็นเจ้าตัวดาบคริก่อนนะครับก็แนะนำนะครับให้ออกมือไอ้มือคริก่อนสองอันนะครับแล้วก็ออกมาเป็นเจ้าตัวดาบคริสันตินะครับหรือว่าดาบคริใหญ่นะครับพอเราได้ดาบคริเสร็จใช่ไหมครับ ชิ้นต่อมานะครับหรือว่าชิ้นที่สามนะครับเราออกมาเป็นเจ้าตัว Slick Sting นะครับเป็นชิ้นต่อมานะครับในการออก Slick Sting เนี่ยก็แนะนำนะครับให้กดเจ้าตัวมือคริก่อนอีกสองอันนะครับแล้วก็ค่อยออกมาเป็นเจ้าตัว Slick Sting อันเต็มนะครับ จะทำให้ตัวลิงเนี่ย มีโอกาสตีติดคริบ่อยขึ้นนะครับแล้วก็ ก็ต้องใช้ดวงอยู่ดีนะครับจริงๆนะครับถ้าดวงเราไม่ดีหรือว่าดวงเราซวยมากๆนะครับถึงเราออกของคีเยอะขนาดไหนนะครับตัวมันก็จะตีไม่ติดคริอยู่ดีนะครับก็เป็นตัวที่ ไม่ค่อยแนะนำให้หยิบมานะครับเพราะว่า damage มันไม่ค่อยคงที่เท่าไหร่นะครับแต่ว่าถ้าตีติดคริทีนึงนะครับมันก็จะค่อนข้างแรงนะครับเรียกได้ว่าโคตรแรงเลยดีกว่านะครับ ถ้าใครที่ดวงดีๆหรือว่าอยากลองเล่นหาตัวใหม่ๆเล่นเบื่อตัว meta เก่าๆหรือว่าตัว meta ปัจจุบันแล้วนะครับก็เอาไปลองเล่นกันดูได้นะครับแต่ก็แนะนำนะครับเป็นตัวที่อาศัยของเยอะมากๆนะครับแล้วก็ใช้เวลาในการฟาร์มค่อนข้างเยอะนะครับประมาณ แปดถึงสิบ นาทีนะครับตัวมันเนี่ยถึงจะเก่งมากๆเลยนะครับ หลักการในการเล่นก็ฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับวิธีการเข้า combo ในการเข้าก็ ดูแล้วแต่สถานการณ์นะครับเราสามารถ กด skill ที่หนึ่งเพื่อหายตัวเข้าไปตีก่อนนะครับแล้วก็ตามด้วย skill ultimate เพื่อ stun ศัตรูฝั่งตรงข้ามแล้วก็กดโจมตีอีกหนึ่งครั้งนะครับถ้าฝั่งตรงข้ามไม่ตายหรือว่าเราอาจจะออก fight เราก็ยังเหลือ skill ที่สองเพื่อที่จะกด skill กลิ้งเข้าไปนะครับกระโดดเข้าไปเพื่อโจมตีศัตรูฝั่งตรงข้ามหรือว่ากดกระโดดหนีออกมาก็ได้นะครับ ตัวลิงเนี่ยเป็นตัวที่เก่งมากๆเลยนะครับ ถ้ามันตีติดคีผมบอกอีกทีนึงนะครับเนี่ยอย่างจังหวะนี้นะครับ เราโดนไอริตีหายไปครึ่งหลอดเห็นไหมครับ เราสามารถตีเจ้าตัวไอริฝั่งตรงข้ามได้ค่อนข้างดีนะครับ เพราะว่าถ้ามันตีติดคริจริงๆนะครับ ก็โดนไปสองทีก็เรียกได้ว่าเกือบตายแล้วนะครับ จังหวะเมื่อกี้เห็นไหมครับ เรากด ultimate ตีหนึ่งทีกด skill ที่สองตีหนึ่งทีนะครับ ตัวไอริเนี่ยเหลือเลือดประมาณ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ เราสามารถกด skill ที่หนึ่งถ้าเราเหลือ skill ไหนนะครับ กด skill เพื่อไล่ล่าแล้วก็ตีศัตรูฝั่งตรงข้ามได้นะครับ แล้วก็ข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะครับ หลังจากใช้ skill เนี่ยเห็นไหมครับ เพื่อนๆจะสังเกตได้นะวงของลิงเนี่ยมันตีไกลกว่าปกตินะครับทำให้ตัวมันเนี่ยไล่ล่าฝั่งศัตรูได้ค่อนข้างเก่งนะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆจะสังเกตได้นะเราจะออกมาเป็นเจ้าตัวมือคลิก่อนรัวๆนะครับพอได้ของคลิเสร็จแล้วใช่ไหมครับเราค่อยมาออกเป็น Soul Reaver อันเต็มนะครับ
Your tower has been destroyed.
ฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับใจเย็นๆนะครับเล่นลิงเนี่ยไม่ควรเข้าไป เข้าไปห้าวหรือว่าเข้าไปโชว์ใน map มากเท่าไหร่นะครับเพราะว่ายิ่งฝั่งตรงข้ามเนี่ยออกเปิด map แล้วนะครับจะทำให้ตัวเราเนี่ยเล่นค่อนข้างยากมากขึ้นนะครับลิงเนี่ยเป็นตัวที่แพ้ตัวเปิด map อย่างเจ้าตัวลินดิสหรือว่าเอลซูอะไรอย่างงี้ครับเซริก้าก็แพ้นะครับถ้าเราเข้าไปเหยียบโดนกับดักของมันนะครับมันก็จะเผยตัวเรามาใน minimap นะครับทำให้ตัวเราเนี่ยเล่นยากมากขึ้นนะครับ ก็เวลาเล่นคอยสังเกต minimap นะครับว่าฝั่งตรงข้ามอยู่ไหนนะครับเราควรจะดันเลนไหนไปเรื่อยๆนะครับ จังหวะนี้นะครับเราก็ค่อยๆแอบดันหรือว่าทำ wave creep ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับเกมนี้เป็นเกมที่เล่นค่อนข้างยากนะครับเพราะว่า carry ฝั่งเราเนี่ยเรียกได้ว่าแทบจะไม่ค่อยทำอะไรเลยนะครับแล้วก็ offlane ฝั่งเราก็แทบจะไม่ได้ดันเลนทำ wave creep เลยนะครับทำให้เราเนี่ยต้องทำทุกตำแหน่งเลยนะครับทั้งไล่ฆ่าทั้งทำ wave creep นะครับ มันเป็นอะไรที่ค่อนข้างลำบากนะครับถ้าเรารู้ว่าตำแหน่งไหนทำอะไรแล้วทำตามตำแหน่งเรานะครับจะทำให้เกมเราเล่นได้ง่ายมากขึ้นนะครับจังหวะนี้นะครับแล้วก็เนี่ยเพื่อนบวกอยู่ข้างล่างใช่ไหมครับแล้วก็เอาเวลาไปดันป้อมแทนนะครับเพราะว่าตัวเราไม่มีตัวดันป้อมเลยนะครับ offlane ฝั่งเราเนี่ยก็จะไปเข้า fight ตลอดนะครับไม่คอยทำ wave creep ทำอะไรเลยนะครับแล้วเราคอย พอดันป้อมเสร็จใช่ไหมครับเราก็ตามไปเก็บ carry เอ่อตามไปเก็บฝั่งตรงข้ามนะครับฝั่งตรงข้ามเนี่ยเขาเลือด low ประมาณสี่คนเนาะเราก็น่าจะเก็บได้สัก สองถึงสาม คนนะครับจังหวะนี้เห็นไหมครับเราก็เก็บได้นะครับ แต่ว่าฝั่งเขา warp กลับบ้านทันก็ไม่เป็นไรนะครับเราก็ ถือว่าโอเคแล้วนะครับเราสามารถดัน wave creep ทำทำลายป้อมกลางฝั่งเขาได้ก็เรียกได้ว่า ทำให้ฝั่งเราเนี่ยมีพื้นที่ในการเล่นมากขึ้นแล้วนะครับ เห็นไหมครับลิงเนี่ยถ้าตีติด cri เนี่ยมันตีค่อนข้างแรงนะแปดนาทีเนี่ยมันฟาด creep ทีสองทีตายแล้วฟาดทีละ สามพัน สามพัน นะครับเห็นไหมครับโคตรแรงเลยนะครับถ้ามันตีติด cri เนี่ยแต่ว่า ก็ต้องอาศัยดวงจริงๆแหละครับเวลาเล่นลิงนะครับก็ไม่แนะนำให้หยิบมาเท่าไหร่นะครับเพราะว่า damage มันไม่ค่อยคงที่สักเท่าไหร่นะครับ เนี่ยเพื่อนๆจะสังเกตได้เห็นไหมครับมันตีไอริเนี่ย สองถึงสาม ทีก็ตายละ ฟาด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  combo เดียวเนี่ยก็ตายแล้วไอริไม่มีทางหนีได้เลยนะครับเพราะว่า เรามีทั้ง skill stun แล้วก็การโจมตีระยะค่อนข้างไกลนะครับจาก จาก passive ของมันที่ใช้ skill แล้วมันจะกระโดดตี
Your team has destroyed a tower.
เห็นไหมครับ เราต้องทำหน้าที่ทำทุกอย่างเลยนะครับ คอยดันป้อม คอยช่วยเพื่อนเติมเพื่อนนะครับ แล้วก็ฟาร์มไปด้วยนะครับ มันเล่นค่อนข้างลำบากนะครับ ในจังในบางเกมนะครับ อย่างจังหวะนี้นะครับ เราต้องเข้าไปล้วงฝั่งตรงข้ามจริงๆเนี่ย ตัวลิกเตอร์เนี่ยสามารถดันป้อมบน แล้วก็ตัวเจ้าตัวสลิมเนี่ยสามารถดันป้อมล่างได้นะครับ แต่ว่าก็มีฝั่งเขาดันอยู่ แล้วก็แนะนำนะครับ มอง minimap แล้วก็ลงไปช่วยนะครับ เพื่อที่จะทำให้ฝั่งเราเนี่ยเล่นได้ง่ายขึ้นนะครับ เขามีตัวเลนตัวเดียวเห็นไหมครับ แต่เรามีสองคนเนี่ยก็จะทำให้เราเล่นง่ายขึ้น จังหวะเมื่อกี้กดตีผิดนะไปกดตี creep พลาดไปนิดนึงนะครับ แต่ก็ยังฆ่าได้อยู่ไม่เป็นไรนะครับ จังหวะนี้จริงๆดันป้อมได้นะครับ เราก็กลับไปฟาร์มให้เพื่อนดันป้อมไปเรื่อยๆนะครับ คอยทำ wave creep คอยทำเกมเลนอื่นขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับ ของยังไม่เต็มไม่เป็นไรนะครับ ใจเย็นๆเนาะ เล่นลิงเนี่ยมันเป็นตัวที่อาศัยการเข้าไปล้วงฝั่งตรงข้าม ค่อนข้างอาศัยดวงมากๆเลยนะครับ จังหวะไหนเอา Dark Slayer หรือว่าเอาคองได้ก็รีบๆตีไปนะครับ เพราะว่าตัวลิงเนี่ย late game หรือว่าการขึ้นบ้านฝั่งตรงข้ามเนี่ย มันขึ้นบ้านฝั่งเขาค่อนข้างยากมากๆเลยนะครับ เพราะตัวเราเนี่ยมันไม่ได้เป็นตัวที่เข้าป้อมแล้วมันจะหายตัวได้เนาะ เวลาลิงกดหายตัวอยู่ในป้อมนะครับ ฝั่งตรงข้ามก็ยังเห็นอยู่นะครับ ว่าเราอยู่ตรงไหนนะครับ ทำให้ตัวฝั่งเราเนี่ยขึ้นบ้านเขายากมากขึ้น แล้วก็เล่นยากมากขึ้นนะครับ แล้วก็ carry ของเราตานี้เนี่ยไม่ค่อยเป็นงานด้วยนะครับ ทำให้ฝั่งเราเล่นค่อนข้างยากนะครับ ต้องอาศัย Dark Slayer หรือว่าเจ้าตัว Drake Molester อย่างเดียวนะครับ ในการขึ้นบ้านฝั่งเขานะครับ จริงๆ พอเราปล่อย Drake Molester เสร็จแล้วนะครับ จริงๆ เราไม่ควรรีบบวกขนาดนี้นะครับ เราควรจะปล่อยให้เจ้าตัว creep ฝั่งเราเนี่ยคอยดันไปเรื่อยๆก่อนนะครับ จนถึงป้อมเขาแล้วเราค่อย ค่อยหาจังหวะบวกในป้อมเขานะครับ หรือว่าอีกวิธีหนึ่งนะครับเจ้าตัว Drake Molester เนี่ยมันสามารถยิงได้จากระยะนอกป้อมนะครับทำให้เราสามารถคอยยื้อไปเรื่อยๆได้นะครับ ให้เจ้าตัว Drake Molester เนี่ยยิงป้อมไปเรื่อยๆนะครับ ในจังหวะที่เราเอาป้อมเขาไม่ได้นะครับ
Your team has destroyed a tower.
ก็คอยทำ wave creep ดันไปเรื่อยๆนะครับ เห็นไหมครับ จังหวะนี้เนี่ยเราก็คอยตีป้อมเข้าไปนะครับ เพราะว่าฝั่งเจ้าตัวลิกเตอร์เราไปคุม Drake Molester แล้วแล้วก็ได้ป้อมข้างล่างเข้าไปนะครับ แล้วก็ได้ป้อมบนไป ค่อยๆเลาะป้อมเข้าไปเรื่อยๆนะครับ เวลาเล่นใจเย็นๆนะครับ เพราะว่า carry ฝั่งเราก็อย่างที่บอกไปนะครับ มันเรียกได้ว่าหงุดหงิดมากนะครับ เกมนี้เนี่ย ต้องคอยทำทุกอย่างเองเลยนะครับ ก็ใจเย็นนะครับ เวลาเล่นคอยดูไปเรื่อยๆนะครับ ฟาร์มไปเรื่อยๆ ตัวเราเนี่ยมันขึ้นบ้านเขาค่อนข้างยากอยู่แล้วนะครับ คอยทำ wave creep คอยดันไปเรื่อยๆ ส่วนของ rune ที่เราใส่มาในเกมนี้นะครับ เราใส่มาเป็น Rampage สิบ เม็ดนะครับสปิริตสิบ เม็ดแล้วก็ Dragon Claw สิบ เม็ดนะครับ ที่เราใส่มาเป็น Rampage สิบ เม็ดเพราะว่าอะไรนะครับ เพราะว่าตัวลิงเนี่ยบอกแล้วนะครับ มันอาศัยการตีติด cri นะครับ ก็ถ้าตีติด cri เราก็เน้นให้มันแรงไปเลยนะครับ เราเลยใส่มาเป็นเจ้าตัว Rampage สิบ เม็ดนะครับ เพื่อ เพิ่มความเสียหายในการตีติด critical นะครับ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ สมมุติเจ้าตัวลิงตี critical สองพัน นะครับ มันก็จะเพิ่มมาอีกจาก เจ็ดร้อยยี่สิบ นะครับ ทำให้ตัวลิงเนี่ยตีติดคริได้แรงมากขึ้นนะครับ ในส่วนของพลังแฝงที่เราใส่มาในเกมนี้นะครับ พลังแฝงเนี่ยเราก็จะใส่มาเป็นเจ้าตัว Raging Inferno นะครับ Deadly Call แล้วก็ Devil Awakening นะครับ ที่เราใส่มาเป็นเซตนี้เพราะว่าอะไรนะครับ เพราะว่า Devil Awakening เนี่ย เวลาเรากด Ultimate เสร็จใช่ไหมครับ skill ที่หนึ่งกับ skill ที่สองเนี่ย มันจะทำการลด cooldown ลงนะครับ ทำให้ตัวลิงเนี่ยมีโอกาสในการกด skill ที่หนึ่งหรือว่า skill ที่สองในการล่าฝั่งตรงข้ามมากขึ้น หรือว่าใช้ skill ในการหนีได้ง่ายมากขึ้นนะครับ เพื่อนๆสังเกตได้นะเกมนี้เนี่ย มันขึ้นบ้านเขาค่อนข้างยากนะครับ เพราะว่า ป่าเราเป็นลิงเนาะ เราเล่น เราตีป้อมค่อนข้างลำบากนะครับ จากระยะที่เราเล่นได้นะครับ ก็ต้องอาศัย carry ฝั่งเราในการตีหรือว่า Drake Molester ในการตีป้อมซะมากกว่านะครับ เห็นไหมครับ จังหวะที่เราเข้าไปเอาป้อมเนี่ย ถ้าเราเอาไม่ตายเนี่ย เราโดนป้อมยิงค่อนข้างแรงนะครับ แล้วก็ฝั่งตรงข้ามเนี่ย ถ้ามี skill stun หรือมี skill อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็จะหนีรอดค่อนข้างยากนะครับ เอามาต่อกันที่ item กันบ้างดีกว่านะครับ จากที่ผมได้อธิบายไปเนาะว่าเราออกมาเป็นมือคลิออกมาเป็นคลิปสันติ แล้วก็มือคลิสองอัน ออกมาเป็น Slick Sting แล้วค่อยออกเป็น Soul Reaver นะครับ ชิ้นต่อมานะครับ เราสามารถ ออกเป็น Broken Spear หรือว่าเจ้าตัวมุรามาสะก็ได้นะครับ ถ้าเป็น late game ก็แนะนำให้เปลี่ยนเป็นมุรามาสะนะครับ ถ้าฝั่งตรงข้ามมีแท้งเยอะนะครับ แต่ว่า เกมนี้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยไม่ค่อยมีตัวแท้งหนาๆสักเท่าไหร่นะครับ นอกจากมาลอดนะครับ เราก็เลยออกมาเป็นเจ้าตัว Broken Spear เอาไว้ล้วง เจ้าตัว carry หรือว่า mage ฝั่งตรงข้ามซะมากกว่านะครับ เพื่อที่จะเร่งความแรงให้มันนะครับ หรือว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถเปลี่ยนได้นะครับ ออกเป็นเจ้าตัว Fenrir Tooth ก็ได้นะครับ เพื่อ เพิ่มความแรงให้มันถึงขีดสุดไปเลยนะครับ เพื่อที่มันจะได้เล่น ถ้าตีติดคีเนี่ยมันจะได้แรงมากๆเลยนะครับ ชิ้นสุดท้ายนะครับ เราออกมาเป็นเจ้าตัว Blade of Eternity นะครับ หรือว่าตายเกิดของเรานะครับ ก็ค่อยๆฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับ ทำเกมไปเรื่อยๆ ฝั่งเราเนี่ยตายสองนะครับ ไม่มีทางที่จะขึ้นบ้านเขาได้เลย ก็ดอเจ้าตัว Dark Slayer เกิดนะครับ แล้วก็เก็บ Dark Slayer เอาไปขึ้นบ้านฝั่งตรงข้ามค่อนข้างง่ายนะครับ ทำให้เราเล่นง่ายขึ้นนะครับ หรือว่าลิงเนี่ยเป็นตัวที่ดักค่อนข้างเก่งนะครับ จากจังหวะเมื่อกี้เนี่ยเราสามารถดักแล้วก็ฆ่าตัวตูเลนฝั่งตรงข้ามได้ภายใน combo ชุดเดียวเลยนะครับ เทคนิคในการเข้าก็อย่างที่ผมได้บอกไปนะครับ กด skill ที่หนึ่ง warp เข้าไปนะครับ กด skill ที่สองตีนะครับ ก็เล่นได้หลายรูปแบบนะครับ แล้วแต่เราจะเล่นนะครับ ว่าเราจะใช้ skill ไหนก่อน ใช้ skill ไหนใช้เข้า ใช้ skill ไหนออกนะครับ ก็ต้องลองดูจังหวะดีๆนะครับ จริงๆจังหวะนี้เนี่ยควรจะจบเกมได้แล้วนะครับ ฝั่งเรามีสาม ฝั่งเขาเหลือสองเนี่ย แต่ carry ฝั่งเราเนี่ย ไปทำบ้าอะไรอยู่ข้างบนก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับ creep ฝั่งเราก็ดันเลนเข้ามานะครับ ถ้า เจ้าตัวสลิมหรือว่ากระต่ายเนี่ยเดินเข้ามาตีป้อมตรงกลางก็น่าจะได้แล้วนะครับ เราสามารถโถมเข้าไปฆ่า carry ฝั่งเขาได้ค่อนข้างง่ายนะครับ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับว่า เล่น carry มาแล้วเล่นอย่างนี้ เล่นยังไง ผมก็โคตรงงมากๆเลยนะครับ เวลาเล่นก็แนะนำนะครับ ให้ดูเพื่อนคอยดูสถานการณ์ดีๆนะครับ ว่าจังหวะไหนเราควรทำอะไรนะครับ ไม่ใช่เอะอะก็จะหนีไปดันหนีไปดันนะครับ จังหวะไหนควรจบบ้านได้มันก็แนะนำให้รีบจบนะครับ อย่างเกมนี้เนี่ยมันเป็นเกมที่ค่อนข้างยาวนะครับ ประมาณ ยี่สิบ กว่านาทีเนาะ ทำให้เราเล่นค่อนข้างยากนะครับ เพราะว่ายิ่งเราเป็นลิงด้วยเนาะ อย่างที่ผมได้บอกไปมันขึ้นบ้านเขายากมากๆเลยนะครับ ถ้าเราเข้าไปล้วงฝั่งเขาในป้อมเนี่ยก็อาจจะโดน skill stun ตายได้นะครับ ส่วนมากเนี่ยเราจะเน้นแยกดันซะมากกว่านะครับ ลิกเตอร์ก็ค่อนข้างดีนะครับในการแยกดันในเกมนี้นะครับในช่วง late game เนาะ เห็นไหมครับลิงเนี่ยเป็นตัวที่ถ้าเข้าไปตีฝั่งตรงข้ามไม่ได้เนี่ยก็อาจจะตายได้ภายในชุดเดียวเลยนะครับ และยิ่งเจอดาร์ซี่นะครับ ถ้าดาร์ซี่เนี่ยกด skill ที่หนึ่งนะครับ เราจะไม่สามารถใช้การโจมตีปกติโจมตีได้เลยนะครับ จนกว่า skill ที่หนึ่งจะหมดนะครับ ตัวที่ลิงแพ้ก็อย่างที่ผมได้บอกไปนะครับ อย่างเอลโซลินดิสอะไรอย่างงี้ครับ จะเล่นค่อนข้างยากนะครับ แต่ว่าลิงเนี่ยเป็นตัวที่ เล่นแก้เบื่อได้ค่อนข้างดีนะครับ เพราะว่ามันเป็นตัวที่เล่นสนุกนะครับในการตีหรือว่ากด skill หายตัวกด skill ที่สองพุ่งไปฟาดฟาดฟาดนะครับ ถ้ามันติด cri นะครับเน้นนะครับ มันเล่นสนุกมากๆนะครับ ถ้าตีติด cri นะครับ เวลาเล่นในช่วง late game ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับ คอยยึดพุ่มคอยดักพุ่มไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าฝั่งตรงข้ามเขาเผลอหลงมานะครับ เราก็สามารถเก็บฝั่งตรงข้ามได้นะครับ ค่อนข้างง่ายนะครับ เพราะช่วง late game เนี่ยเราเล่นตีค่อนข้างแรงอยู่แล้วนะครับ เห็นไหมครับ เราสามารถตีเก็บดาร์ซี่ได้ค่อนข้างง่ายนะครับ แต่จริงๆจังหวะนี้เนี่ยเราควรจะหนีกลับมาก่อนเนาะ เพราะว่าฝั่งเราเนี่ยไม่มีตัวเปิดเลย เจ้าตัวหมึกก็รออะไรอยู่ก็ไม่รู้นะครับ ไม่กด ultimate เปิดเพื่อ stun ศัตรูฝั่งตรงข้ามนะครับ ก็ถ้าทำอะไรไม่ได้นะครับ ก็คอยเก็บ Dark Slayer ไปเรื่อยๆนะครับ รอ Dark Slayer เกิดแล้วก็ค่อยเอามาช่วยดันป้อมนะครับ ข้อดีของ Dark Slayer ก็คือนะครับ ถ้าเราปล่อยเจ้าตัว Drake Molester เนี่ย creep ในเลนของเรานะครับ มันจะตัวใหญ่ขึ้น เลือดใหญ่ เลือดเยอะมากขึ้นนะครับ ทำให้ ฝั่งเราเนี่ยสามารถดันเขาได้ง่ายขึ้นนะครับ ทำ wave creep ขึ้นไปได้ง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็ Drake Molester เนี่ยมันสามารถตีป้อมได้นะครับ นอกจากระยะป้อมไกลกว่าระยะป้อมนั่นเองนะครับ ทำให้ตัวมันเนี่ยมี skill ที่ตีป้อมได้ดีมากกว่านะครับ แล้วก็ได้ buff ขึ้นมาด้วยนะครับ ในส่วนของเจ้าตัว Endless Abyssal Dragon นะครับ ในส่วนของ สิบห้า นาทีขึ้นมานะครับ ตัว Endless เนี่ยมันจะได้ buff Dark Blessing นะครับ ถ้าเราตีนะครับ เห็นไหมครับ เพื่อนๆจะสังเกตได้นะครับ ไอ้ buff Dark Blessing เนี่ย มันจะทำให้เราเป็นอมตะหนึ่งวินะครับ แล้วก็ได้ ความเร็วโจมตีหรือว่าพลังโจมตีแรงมากขึ้นนะครับ เพื่อนๆจะสังเกตได้นะครับว่าลิงเนี่ย มันเป็นตัวที่ขึ้นบ้านเขาค่อนข้างลำบากนะครับ เห็นไหมครับ จากการที่เราเข้าป้อมเขาแล้วโดนฝั่งตรงข้ามเขาเห็นเนี่ย และยิ่งฝั่งตรงข้ามมีเอลสูนะครับ ยิ่งทำให้เราเล่นยากมากๆขึ้นด้วยนะครับในช่วง late game นะครับ การที่จะเข้าไปล้วง carry ฝั่งตรงข้ามในป้อมหรือว่า ป้อมสุดท้ายหรือว่าแถวน้ำพุฝั่งเขาเนี่ยมันจะทำให้เราเล่นค่อนข้างยากนะครับ เห็นไหมจังหวะนี้เนี่ยเราโดนเอลสูต่อได้ค่อนข้างดีมากเลยนะครับ แต่ว่าก็สามารถจบได้ด้วย creep แล้วก็ Deck Monster นะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกด Like กด share กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นตัวอะไร ฝากเพื่อนๆติดตามชมหรือว่าอยากชมคลิปตัวละครไหนเป็นพิเศษก็คอมเมนต์มาบอกกันได้ครับ